วันนี้ จะพูดเรื่อง อาทิตตปริยายสูตร พฤศจิกายน หกสิบสาม พระพุทธเจ้า ได้ตรัสว่า สิ่งทั้งปวงเป็นของร้อน สิ่งทั้งปวงคืออะไรบ้าง ก็ได้ทรงยกขึ้นแสดงเป็นหมวดหมวดดังต่อไปนี้ ตอนที่หนึ่ง เกิดจากตาได้เห็น เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยตา เกิดเวทนา เกิดจากหูได้ยินเสียง เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยหู เกิดเวทนา เกิดจากจมูกได้กลิ่น เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยจมูก เกิดเวทนา เกิดจากลิ้นได้รส เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยลิ้น เกิดเวทนา เกิดจากกายะคือกาย เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยกาย เกิดเวทนา เกิดจากมโนคือใจ เกิดความรู้สึกสัมผัส อาศัยใจ เกิดเวทนา เหล่านี้เป็นของร้อน ได้ทรงแสดงว่า ร้อนเพราะอะไร อะไรมาเผาไหม้ให้ร้อน ก็ทรงชี้ว่า สิ่งทั้งปวงนี้ร้อนเพราะไฟ คือราคะ ความยึดติด ความยินดี ความกำหนัด ร้อนเพราะไฟคือ โทสะ ความโกรธแค้น ขัดเคือง ร้อนเพราะไฟคือ โมหะ ความหลง ร้อนเพราะความเกิด แก่ ความตาย ร้อนเพราะโศกะ คือความแห้งใจ ความร่ำไรรำพัน ความระทมใจ ทุกข์ ทุกข์กาย ทุกข์ใจ ความคับแค้นใจ ฉะนั้นจึงตรัสได้ว่าเป็นของร้อน ตอนที่สาม ได้ทรงแสดงผลของความรู้ ความเห็นต่อไปว่า เมื่ออริยสาวก คือผู้ฟัง ซึ่งเป็นผู้ประเสริฐ ได้สดับแล้วอย่างนี้ คือว่าได้มีความรู้ความเห็นอย่างนี้ ย่อมหน่ายในสิ่งทั้งปวงนั้น เมื่อหน่ายก็สิ้นกำหนัด เมื่อสิ้นกำหนัด ก็วิมุตติ คือหลุดพ้น เมื่อวิมุตติคือหลุดพ้น ก็มีญาณทัศนะ คือความรู้ความเห็นว่าพ้นแล้ว ไม่มีกิจอื่นที่พึงทำ เพื่อเป็นเช่นนี้อีก พระพุทธองค์ได้แสดงไว้ว่า เมื่อภิกษุทั้งพันรูปนั้นได้สดับ พระธรรมเทศนานี้ มีจิตหลุดพ้นจากอาสวะกิเลสทั้งหลาย เป็นพระอรหันต์ทั้งพันรูป วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี